จะไม่แล้วจะไม่แล้ว
มาแล้วครับคุณม่านทอง ไก่ย่างสุดพิเศษ นี่ครับ
พิเศษยังไงเหรอคะ
สูตรอเมริกันแท้ๆครับแต่ที่สำคัญก็คือผมใส่ใจลงไปด้วย
ขอบคุณค่ะ
พี่ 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 ไก่ไหม้แล้วเว้ย เออ เร็วสิวะรีบเอาไก่ไปให้คุณม่านทองเร็ว นี่เป็นโอกาสของแกแล้วนะเว้ย ไปสิวะ อืม
อันนี้เป็น ไก่ย่างสูตรดั้งเดิมรสชาติแบบไทยๆผมว่าคุณน่าชอบนะครับ
อืม อร่อยแซ่บเวอร์มากๆม่านทองลองชิมดูสิอร่อยไหม
นี่
ลองดู
ช่วงปีกยิ่งอร่อยมากเลยครับ
ฉันว่า ก็งั้นๆนะพี่โบชุม ไก่ของคุณสตีเว่นอร่อยกว่าไก่ฝรั่ง อกแน่นน่องใหญ่
งั้นก็ทานเยอะๆนะครับคุณม่านทอง
งานนี้ฉันว่าผู้กองเรานกแน่ๆเลย
นั่นสิ แล้วพวกเราสามคนจะช่วยกันยังไงดี
อืม
ผีเหรอโอ้โห โอ้ย
ผีอะไรสวยขนาดนี้เอ้า
ก็มาเงียบๆตกใจหมดเลย
เออ เอา เราหยุดเถียงกันก่อนเมื่อกี้บัวชุมว่าไงนะ
ฉันบอกว่าพวกเราอะมาร่วมมือกันให้นายของพวกเธอกับนายของฉัน สมหวังกันดีไหม
ก็ดีเหมือนกันนะ
นี่แล้วเธอคิดยังไงเนี่ยฮะมาร่วมมือพวกฉันเนี่ย
ก็ฉันไม่ชอบเป็นพวกฝรั่งอะมันชอบมาบุกรุกบ้านเมืองของฉัน
บ้านเมืองอะไร
ก็ตอนที่มันล่าอาณานิคมไง บ้านเมืองของฉันน่ะโดนพวกมันยึดไปพวกฉันเลยต้องหนีมาอยู่ที่นี่ไง
เอางี้งี้งี้ เดี๋ยวพวกเราทุกคนเนี่ย มาเป็นกรรมเทพคอยแผลงสอนให้สองคนเนี่ยรักกันดีป่ะ ดี เห็นด้วยเยี่ยมชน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 
bugaboo inter